สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าข้อมูลการอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์ หรือการเมืองที่เราเห็นนั้น เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เครื่องมือทางสถิติที่สำคัญ นั่นก็คือการทดสอบสมมติฐาน หรือ hypothesis testing การทดสอบสมมติฐานนะครับ ก็ใช้เพื่อการตรวจสอบความถูกต้องของการกล่าวอ้างต่างๆ ผ่านตัวอย่างจริงนะครับ ยกตัวอย่างกรณีบริษัทยานะครับ ตามโจทย์ก็คือบริษัทยาอ้างว่ายาตัวใหม่ลดความดันโลหิตได้เฉลี่ย 15 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ นักวิจัยสุ่มตัวอย่างผู้ป่วย 50 คนพบว่าค่าเฉลี่ยการลดลงคือ 14 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ พร้อมส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 4 มิลลิเมตรประหลอด <coughs> โดยเราจะเริ่มจากการตั้งสมมติฐานก่อนนะครับ หรือ hypothesis นะครับ ขั้นตอนแรกของการตั้งสมมติฐานครับ เราจะใช้การทดสอบสมมติฐานแบบ 2 ทางนะครับ หรือว่า two tail test นะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการรู้ว่าค่าเฉลี่ยที่แท้จริงแตกต่างไปจาก 15 หรือไม่ โดยนะครับก็กำหนดค่าสมมติฐานว่างหรือ h0 นะครับ เป็น 15 นะครับ ก็คือมาจากที่ยาตัวใหม่ลดความดันโลหิตได้เฉลี่ย 15 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ สมมติฐานแย้งหรือ HA นะครับ ก็คือตั้งว่ายาตัวใหม่ลดความดันได้ไม่เท่ากับ 15 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราตั้งสมมติฐานแล้วก็เข้าสู่วิธีการคำนวณค่าสถิติทดสอบนะครับ หรือ test statistic นะครับ ก็คือใช้สูตร c-test นะครับ เนื่องจากเราทราบเนี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มตัวอย่างแล้วนะครับ หรือ S นะครับ และขนาดของตัวอย่าง n เท่ากับ 50 มันมีขนาดใหญ่นะครับ เราจะใช้การทดสอบ c-test ก็คือตัว z นะครับ z test นะครับ โดยประมาณค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานประชากรด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ แทนค่าลงไปนะครับ z เท่ากับ x bar ลบอะไรก็ว่าไปนะครับ ตามนี้เลยครับ ผมก็ทำการแทนลงไปให้นะครับ แล้วก็ได้ค่ามาแล้วนะครับ ต่อจากนี้นะครับก็คือเมื่อเราคำนวณค่าสถิติทดสอบหรือว่า test statistic เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราสรุปผลการตัดสินใจและการให้เหตุผลนะครับ ก็เราสมมุติให้ระดับนัยสำคัญอยู่ที่ 0.05 หรือ 5% นะครับ เนื่องจากการทดสอบเนี่ยเป็นแบบ 2 ทาง ค่าวิกฤต C critical ก็จะอยู่ที่ 1.96 นะครับ ค่า C cal ก็เท่ากับลบ 1.77 นะครับ ซึ่งค่า C cal เนี่ยไม่อยู่ในบริเวณปฏิเสธนะครับ หรือพื้นที่ปฏิเสธ บริเวณที่ต่ำกว่าลบ 1.96 และสูงกว่า 1.96 นะครับ เราจึงยอมรับสมมติฐานว่างก็คือ H0 นะครับ ก็สามารถสรุปได้ว่าเราไม่มีหลักฐานทางสถิติเพียงพอในการในระดับนัยสำคัญนะครับจะสรุปว่าค่าเฉลี่ยการลดลงของความดันโลหิตแตกต่างไปจาก 15 มิลลิเมตรประหลอดอย่างมีนัยสำคัญ ก็พูดง่ายๆก็คือผลการทดลองเนี่ยสอดคล้องกับการกล่าวอ้างของบริษัทนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนที่ 2 นะครับ ในส่วนที่2เนี่ยก็คือพรรคการเมืองเนี่ยอ้างว่ามีผู้สนับสนุน 60% ของประชากร โพลสำรวจสุ่มตัวอย่างผู้มีสิทธิเลือกตั้ง 400 คนพบว่ามีผู้สนับสนุน 220 คนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือการตั้งสมมติฐานก็คือ hypothesis นะครับ โจทย์นี้จะเป็นการทดสอบสัดส่วนประชากร และเป็นการทดสอบแบบ 2 ทางเหมือนเดิมนะก็คือ two tail test เช่นเดิมนะครับ เราก็กำหนดสมมติฐานว่างหรือ H0 นะครับ ก็คือสัดส่วนผู้สนับสนุน ก็กำหนดให้เป็นมันเป็น 60% ใช่ไหมครับ ก็คือ 0.6 นะครับ ต่อไป HA ก็คือสมมติฐานแย้งก็ให้เรากำหนดสัดส่วนผู้สนับสนุนไม่เท่ากับ 0.6 นะครับ ก็ตามเดิมนะครับ ต่อไปก็คือวิธีการคำนวณค่าสถิติทดสอบหรือ test statistic นะครับ ก็ใช้สูตร C-test เหมือนเดิมนะครับ โดยมีสูตรดังนี้ครับ ตามนี้เลยครับ แล้วก็แทนค่าข้อมูลตามข้อมูลที่เขาให้มาเลยครับ เราก็จะได้คำตอบว่าค่า c เนี่ยหรือค่า z เนี่ยเท่ากับลบ 2.04 นะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็ให้เราสรุปผลการตัดสินใจและการให้เหตุผลนะครับ โดยเรายังคงใช้ระดับนัยสำคัญที่ 0.05 และค่า C critical เท่ากับ 1.96 นะครับ โดยค่าวิกฤตเท่ากับ 1.96 ค่า C cal เท่ากับลบ 2.04 นะครับ ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดสินใจแล้วก็คือค่า C cal เนี่ยที่มีค่าเท่ากับลบ 2.04 อยู่ในบริเวณปฏิเสธ เพราะว่าลบ 2.04 เนี่ยมันน้อยกว่าลบ 1.96 นะครับ เราจึงปฏิเสธสมมติฐานว่าง หรือ H0 และยอมรับสมมติฐานแย้งหรือ HA นะครับ สรุปผลนะครับก็คือเรามีหลักฐานทางสถิติเพียงพอ ในระดับนัยสำคัญ 0.05 ที่จะสรุปว่าสัดส่วนผู้สนับสนุนพรรคการเมืองไม่เท่ากับ 60% อย่างมีนัยสำคัญนะครับ พูดง่ายๆก็คือผลโพลสำรวจแตกต่างจากการกล่าวอ้างของพรรคอย่างชัดเจนนะครับ สรุปภาพรวมครับก็จะเห็นได้ว่าการทดสอบสมมติฐานเนี่ยทำให้เราสามารถตรวจสอบการกล่าวอ้างต่างๆ ด้วยหลักการทางสถิติที่เข้มแข็ง โดยการเปรียบเทียบค่าที่ได้จากกลุ่มตัวอย่าง กับค่าที่เราอ้างอิงไว้ตอนแรก ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจหลักการและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประเมินข้อมูลรอบตัวได้นะครับ ขอบคุณครับ